จะหลับตาลงไปได้ยังไงคะผู้หญิงคนนี้บอกทำไมรู้ไหมเข้าบ้านเสร็จปุ๊บปิดไฟอาบน้ำเรียบร้อยกำลังนอนนอนแป๊บหนึ่งได้ยินเสียง ดังๆขึ้นมาปั้งคิดว่าเขาจุดประทัด
โอ้ย
ปั้งที่สองปืนแน่ๆใครก็ไม่รู้ยิงปืนเข้ามาที่บ้านเธอนะคะเนี่ยเธอก็เลยไปหาตำรวจเลยค่ะคุณอาริยาอายุ34ปีนะคะเนี่ยเข้าไปแจ้งความไว้ที่สภ.หาดใหญ่ที่สงขลาเธอยืนยันคุณตำรวจ คนร้ายใครก็ไม่รู้ยิงปืนเข้ามาที่บ้านเธอ2นัดเมื่อคืนวันที่26มกราคม เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เลยรับแจ้งเสร็จปุ๊บก็ต้องลงไปที่เกิดเหตุใช่ไหมคะไปที่บ้านของเธออยู่ในซอยทุ่งเสาหนึ่งค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆไล่ภาพไปดูนะคะลักษณะเนี่ยจะเป็นบ้านเป็นตึกอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ทาวน์เฮาส์อ่ะ3ชั้น มีรอยกระสุนด้วยเจ้าหน้าที่ไปดูมี2รูตรงประตูกระจกหน้าบ้านนี่เธอก็พาไปดูนะเธอบอกไอ้วันนั้นน่ะหนูจะนอนอยู่แล้วเนี่ยปิดไฟแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมาไอ้ปังแรกยังก็สะดุ้งสะดุ้งนะ ปังสองนี่โอ้โหไม่ธรรมดาแล้วล่ะถามกี่โมงช่วงเวลาตีหนึ่งค่ะไม่เกินตีหนึ่งครึ่งหรอกเธอบอกเธอไม่กล้าลงมาดูนะคิดว่า เป็นเสียงดังจากที่อื่นคือตอนแรกอะนะแต่พอทีนี้ไม่ไหวแฮะมันยังไงยังไงอยู่ก็ได้แต่ส่องคืนนั้นไม่ได้นอนเลยอะ หลับไม่ลงเลย ฟ้าสว่างปุ๊บลงมาดูอ้าวได้เรื่องละใครก็ไม่รู้ยิงปืนเข้ามาลูแบบนี้ปืนแน่ๆ เธอก็คิดว่าอย่างนี้เธอไม่มีโจทย์ที่ไหนอะคิดว่าคนร้ายน่าจะมาขโมยของหรือเปล่า แล้วก็เลยกะว่ายิงปืนเข้าไปอย่างเงี้ยนะคือเหมือนกับยิงไปที่กรประตูอะจะเข้าบ้าน แต่ยังไงก็ไม่รู้เปลี่ยนใจล่าถอยไปฟังเธอดูค่ะ
เขาน่าจะเปิดประตูรั้วค่ะ แล้วก็เปิดประตูเหล็ก แล้วก็เปิดประตูบานเก็บอะค่ะ แล้วก็เข้าประตูกระจกไม่ได้เพราะว่าประตูกระจกล็อกอะค่ะ แล้วเขาน่าจะใช้อาวุธปืนยิง ที่กรอนประตูกระจก2 นัดอะค่ะ เพื่อจะเข้าบ้าน แต่ก็น่าจะเข้าไม่ได้ค่ะ
แล้วไอ้ทรัพย์สินในบ้านมีอะไรเสียหายบ้างครับ
ก็มีเป็นตู้โบราณแล้วก็ของในตู้ค่ะแล้วก็กระเป๋าแบรนด์เนมค่ะ
อืม
เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอะค่ะ เพราะว่าที่บ้านอยู่กับลูกชายด้วย
ครับ
แล้วก็ที่บ้านโดยปกติก็จะมีเพื่อนมานอนด้านล่างแต่พอดีเมื่อวานอะเพื่อนเขากลับบ้านพอดี
ครับ แต่จังหวะนั้นเราไม่รู้ว่าใครนอนอยู่บ้างเราก็ไม่รู้ว่าลูกนอนอยู่
ใช่ค่ะถ้าเวลาเพื่อนมาก็นอนกันข้างล่างก็ประมาณ5 คน 6 คนนะคะ
ครับ ครับ
เป็นห่วงเรื่องความปลอด
ตอนนี้ตำรวจเก็บหลักฐานไปหมดแล้วนะคะเดี๋ยวจะตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ครับ
หน้าบ้านมีกล้องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะถ้ามีกล้องนี่มันจะจับได้ชัดเจนถ้ากล้องที่บ้านหลังนี้ไม่มีไปดูบ้านข้างๆมีไหมหรือไม่ก็กล้องที่อาจจะติดไว้ตามที่ทางสาธารณะ
โอ้ อืม เป็นไปได้นะครับ